สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีกุล การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีกุลนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีกุลครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุลในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่2ถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก จริงๆแล้วไพ่รูปถ้วยนั้นมีประมาณ 14-15 ใบด้วยกัน แต่ว่าไพ่ความรักที่ดีนั้นมีเพียง 3 ใบ ก็มีไพ่2ถ้วยที่อยู่ตรงนี้ มีไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่10ถ้วยนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่2ถ้วยมาอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าความรักของท่านนั้นจะสมหวัง คนที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมนั่นเอง แต่ว่าความรักของผู้ที่เกิดปีกุลนั้น อาจจะพัฒนาจากเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าเพื่อนๆกัน คุยกันมีความเข้าอกเข้าใจ มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปสู่คนรัก คู่รักได้นั่นเองนะครับ แต่ถึงขนาดที่ว่าจะมีโอกาสได้แต่งงานกันสร้างครอบครัวกันไหมนั้น มันเป็นระยะยาวจนเกินไปนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดปีกุลนั้นจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดีคือยังไง เพื่อนที่ดีก็หมายความว่าเมื่อเวลาที่ตัวท่านเองนั้นมีปัญหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็พร้อมยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเต็มที่เต็มความสามารถที่เพื่อนจะช่วยได้นั่นเองนะครับ เมื่อเวลาที่ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จ เพื่อนที่ดีนั้นก็จะยินดีด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่อิจฉาริษยาในตัวท่านนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีกุลครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า นี่คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่ได้ไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้น เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดี บางคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่า ดวงการงานของผู้ที่เกิดปีกุนในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคม ถ้ามีการแข่งขัน เช่น แข่งขันด้านผลงาน แข่งขันด้านยอดด้านเป้านะครับผม ตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ บางทีบางท่านจะไปสอบแข่งขัน สอบบรรจุข้าราชการ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะสอบได้ คนที่ตกงานว่างงานนี่นะครับ ตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ภายในเดือนตุลาคมนี้นั่นเอง ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่8ไม้เท้า ไพ่8ไม้เท้าก็หมายความว่า ผู้ที่เกิดปีกุนท่านใดที่ทำงานรับราชการ มีโอกาสที่จะได้ควบ2ตำแหน่งนั่นเองนะครับ บางท่านนะฮะที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา หัวหน้างานผู้บังคับบัญชา จะเพิ่มงานให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนตัวท่านเองนั้นอาจจะทำหน้าที่นี้อย่างเดียว แต่ว่าต่อไปนี้จะมีหน้าที่เพิ่มเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ คนที่ทำมาค้าขายมีโอกาสนะครับที่จะเห็นโอกาสใหม่ๆ เห็นสินค้าตัวใหม่ๆ ก็คือเอามาขายเพิ่มอย่างนี้เป็นต้น คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายมองเห็นโอกาสใหม่ๆ อาจจะขยับขยายนะครับ เปิดธุรกิจอย่างใหม่เพิ่มเติมเข้ามา คือทำอะไรได้หลายอย่างควบคู่กันไป บางคนนั้นมีอาชีพหลักก็มีอาชีพเสริมมีอาชีพสำรอง เพิ่มเติมเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่8ไม้เท้าครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่2ดาบ ไพ่2ดาบหมายถึงการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลพูดคุยกันบ่อยนะครับในช่วงนี้ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้น อาจจะมีเหตุการณ์มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ ผู้ที่เกิดปีกุนนั้นอาจจะให้เวลานะครับกับการติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าผ่านสื่ออะไรต่างๆ พวกนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นอาจจะให้เวลากับสื่อโซเชียลเยอะหน่อยนั่นเอง คนที่ทำมาค้าขายผ่านสื่อออนไลน์นะครับผมขายของผ่านสื่อออนไลน์ คนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker นะครับรวมไปถึง creator ต่างๆทำคลิปต่างๆนั้น ในช่วงนี้บางทีคลิปของท่านคลิปใดคลิปหนึ่งอาจจะกลายเป็นคลิปไวรัลโพสต์ไปแล้วไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงนะครับมีคนเข้าไปดูเยอะแยะมากมาย ได้ยอดวิวหลายแสนหลายล้าน ตัวท่านเองนั้นอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังภายในชั่วข้ามคืนแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบ ไพ่ใบนี้หมายถึงดวงการงานของท่านนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งใหม่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น จากคนธรรมดามีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้างาน คนที่เป็นหัวหน้างานมีโอกาสที่จะเป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าความรับผิดชอบเรื่องการงานของท่านนั้น จะรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นกว้างมากขึ้น อาจจะได้มีทีมงานใหม่ ๆ เข้ามา ตัวท่านค่อนข้างเครียดหน่อยนะครับผม เพราะว่าอาจจะมีเป้ามีอะไรต่างๆ ให้ตัวท่านเองนั้นต้องทำนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี แต่กับบริวารทีมงานคนใหม่นี่นะครับ บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจกัน เขาอาจจะเกรงกลัวต่อท่านนะครับ ต่ออำนาจของท่าน แต่ลึกๆในใจแล้วเขาอาจจะไม่จริงใจกับท่านก็ได้ ต้องศึกษาดูใจกันหน่อยนะครับผม ในช่วงแรกๆนี่อาจจะต้องเรียกมาพูดมาคุยมาทำความรู้จักกันก่อน หรือไม่ก็คือดูแลเขาหน่อยในลักษณะแบบนี้ก็ได้ อีกความหมายหนึ่งของไพ่ King of Swords ก็หมายความว่า ชาวปีกุลนั้นจะเป็นคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นนั้นได้นะครับ แต่เขาจะไม่เห็นบุญเห็นคุณท่านในลักษณะแบบนี้ แต่ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่เอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หนักเบาเอาสู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ แต่ว่าค่อนข้างเครียดหน่อยนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเพิ่มมากขึ้น งานก็เยอะมากขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 บางทีดวงการงานของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งมากๆ ก็เลยเก็บตัวหน่อยนั่นเองนะครับไม่มีเวลาที่จะไปสังสรรค์ ไม่มีเวลาที่จะไปพบปะกับเพื่อนพ้องญาติพี่น้องสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับดวงชะตาของท่านในช่วงนี้อาจจะเก็บตัวเงียบในลักษณะแบบนี้ก็ได้ และผู้ที่เกิดปีกุลถ้ามีไพ่ใบนี้ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้มีโอกาสไปทำบุญ ตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน บางท่านนั้นไปถือศีลนะครับ ไปปฏิบัติธรรม แยกตัวไปปลีกวิเวกในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการยกระดับจิตใจของตัวท่านให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าดวงชะตาของท่านนั้น จะได้มีโอกาสทำบุญร่วมงานบุญต่างๆ และยังหมายความว่าดวงชะตาของท่านจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 เป็นไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบ ไพ่ King of Swords นี่นะครับน่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชายที่เกิดปีกุล ส่วนไพ่ Queen of Swords นั้นน่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้หญิงที่เกิดปีกุลนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณผู้หญิงที่เกิดปีกุลนั้น ก็เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมอย่างนี้เป็นต้น เป็นคนที่เอาจริงเอาจังเป็นคนดุนั่นเองนะครับ เป็นคนที่มีความคล่องตัวสูง และก็ฉลาดมากๆนั่นเองนะครับ คุณผู้หญิงที่เกิดปีกุล ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของคุณผู้หญิงที่เกิดปีกุลนั้น จะมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี แต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะเครียดพอสมควรนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้การงานค่อนข้างที่จะรัดตัวมากๆอย่างนี้เป็นต้น ไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่าดวงการงานของคุณผู้หญิงที่เกิดปีกุลในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้น จะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเข้ามา ที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องตัดสินใจนั่นเองแต่ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ไม่ได้ง่ายนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องยุ่งยากใจอยู่ในลักษณะแบบนี้แต่เมื่อตัวท่านเองพิจารณาให้ดีแล้วจงกล้าตัดสินใจการตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันจะจบระยะยาวแล้วจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุลมากกว่านั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดปีกุลต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ฉะนั้นขับรถขับราการเดินการเหินต่างๆของท่านต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะครับถ้าเป็นเรื่องของการขับรถในช่วงนี้แม้ว่าจะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวก็ยังมีฝนอยู่นะครับบางแห่งบางพื้นที่มีน้ำท่วมขังด้วยฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดปีกุลไม่ควรกระทำในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมเพราะว่าดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุโดยง่ายนั่นเองนะครับดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่ามีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองไพ่ใบนี้นะครับจะไปกดทับการแสดงอำนาจการแสดงผลของไพ่ The Tower หรือว่าไพ่เคราะห์ใหญ่ใบนี้ให้แสดงผลได้น้อยลงทางที่ดีแล้วผู้ที่เกิดปีกุลควรที่จะหาโอกาสไปทำบุญไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือไม่ก็คือทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นะครับรวมไปถึงการทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะครับแล้วก็มีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีกุลเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีกุลกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่10เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่8ไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่อย่างที่ตัวท่านเองนั้นคาดไม่ถึงมาก่อนนั่นเองนะครับไพ่10เหรียญนี่ตีความหมายได้ว่าคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นให้เช่าพื้นที่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับรวมไปถึงบางท่านนั้นอาจจะมีอพาร์ตเมนต์มีบ้านพักให้คนเช่ามีรีสอร์ทอะไรพวกนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาตัวท่านเองนั้นจะได้ส่วนต่างได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่านายหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆส่วนหลายๆท่านที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาจะมีโอกาสซื้อขายเกิดขึ้นตัวท่านเองเตรียมรับเงินก้อนใหญ่หลักล้านหลายล้านหรือว่าหลายสิบล้านส่วนบางท่านที่มีที่มีทางมีทำเลที่ดีก็เตรียมที่จะรับเงินหลักพันล้านไปได้เลยนะครับร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีจริงๆสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการเงินของท่านนั้นบอกได้เลยนะครับชาวปีกุลว่าจะปังมากๆจึ้งมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีกุลครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีกุลกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนตุลาคมนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 เป็นไพ่ความรักที่ดี คนเป็นโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ ความรักของท่านนั้นอาจจะพัฒนามาจากคนใกล้ตัวนะครับ หรือว่าความรักของท่านนั้นอาจจะพัฒนาจากเพื่อนกลายเป็นคนรักไปเป็นแฟนอย่างนี้ก็ได้ ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีกุลนั้นจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะครับ เพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องคุยกันแล้วเข้าใจดีมากๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าความรักของท่านนั้นก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 9 ไพ่2ดาบเนี่ย คนที่คบกันคนที่เป็นแฟนกันคนที่แต่งงานกันแล้ว ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมนั้น จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีความคิดเห็นมีมุมมองที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ บางทีคุยกันทะเลาะกันบ่อยมากๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ผมไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับ ผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 เป็นไพ่5ถ้วย ไพ่5ถ้วยนั้นบางทีความรักของท่านอาจจะได้อยู่ห่างไกลกัน บางทีอาจจะเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้อง แต่ว่าตัวท่านเองนั้นติดงานไม่ได้ไปด้วย อาจจะห่างกันด้วยระยะเวลา 3 วัน 5 วัน 1 สัปดาห์อย่างนี้ก็ได้ หรือบางทีอาจจะห่างกันเนื่องจากหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่โยกย้ายไปรับงานไปรับตำแหน่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง นานๆทีจะได้เจอกันแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่5ถ้วยนั้นยังตีความหมายได้ว่า บางทีบางท่านนั้นไม่ได้อยู่ไกลกัน อยู่ใกล้แต่ว่าเหมือนอยู่ไกลนั่นเองนะครับ คือไม่ค่อยคุยกัน แยกห้องนอนกันนอน แยกเตียงนอนกันนอน มีเรื่องบาดหมางใจกัน บางคู่นั้นอาจจะหมดรักกันแล้ว แต่ที่อยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะลูกเพราะสังคม แบบนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ผู้ที่เกิดปีกุลครับ ตัวท่านเองนั้นเนี่ยฮะ ถ้าหากว่ามีความขัดแย้งกันเยอะๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีมุมมองที่ไม่ตรงกันตลอด บางทีบางท่านนั้น คือทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันมานานแล้วหลายปีแล้วอย่างนี้เป็นต้น บางทีฝีมันอาจจะมาแตกในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคม เพราะว่ามีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มอยู่ตรงนี้ อาจจะมีการแยกทางกัน อาจจะมีการเลิกรากัน คือไปต่อไม่ได้ก็ได้นั่นเองนะครับผม แต่ถ้ามันทะเลาะกันบ่อยจริงๆนะครับ บางทีมีความจำเป็นจะต้องแยกกันอยู่สักพักหนึ่งไปทบทวนตัวเองนั่นเองนะครับ ถ้าโอเคว่าตัวเราเองนั้นต่างคนก็คือต่างไปทบทวนตัวเองแล้ว คิดว่าคนนี้แหละใช่ที่สุดดีที่สุดเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานขนาดนี้ ค่อยกลับมาคบกันใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุลในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีกุนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ